สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันแบบเต็มๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อาร์แอล Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ จะพาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ออยจะพาไปนั่งเรือชม บรรยากาศ เขื่อนนั่นเองนะคะ บริเวณเขื่อนเขาก็จะ พาเรานั่งเรือชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย ออยยังไม่ได้ขึ้นบนเรือนะคะ ก็เลย ยืนรอนะคะ ก็เลยเก็บบันทึก ภาพบรรยากาศบริเวณ หน้าเขื่อนให้ชมไปก่อนนะคะ เราจะนั่งเรือลำนี้ละค่ะ ตอนนี้ก็ดูไปก่อนเนาะ ก็จะเป็นคิวของคนอื่นไป <laughs> ชมบรรยากาศนะคะ สายน้ำภูเขาท้องฟ้านะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ผ่อนคลายเนาะ เราได้พักผ่อนสมองนะคะ หลังจากที่ ถ้าบางทีเราเจออะไรหนักๆมาเนาะ เราได้ไปเจอกับบรรยากาศแบบนี้นะ มันก็เป็นอะไรที่ดีต่อใจนะ สำหรับออยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็คงจะ ไม่ต่างกันกับออยหรอกเนาะ เพราะเผื่อเวลาเราได้ไปอยู่กับธรรมชาติ เราจะรู้สึกว่า อ้อย เราคิดอะไรออกเยอะเลยนะคะ สมองเราปลอดโปร่งนะคะ ก็เหมือนถ้ากับเป็นรถยนต์นะคะ ก็ต้องต้องเติมน้ำมันใช่ไหมคะ ต้องมีการเช็คบำรุงกันเนาะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ชีวิตคนเรานะ ถ้าเจออะไรที่มัน เหนื่อยล้าบางทีนะ แวะนะ ชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะ พักผ่อนนะคะ พักผ่อนกันบ้าง ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีโอกาสไปเองก็มาร่วมทริปนี้กับออยก็แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าได้ไปเที่ยวร่วมกัน ได้ไปพักผ่อนสมองนะคะ ก็ชมบรรยากาศนี้ก็เหมือนกับว่า อยู่ในทริปนี้ร่วมกับออยเลยละกันเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่บริเวณด้าน จะเรียกว่าหน้าเขื่อนก็เรียกได้เนาะ ก็เป็นช่วงที่ออยรอนะคะ ที่จะขึ้นบนเรือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพนังกั้นน้ำเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยเรานะคะ เดี๋ยวออยจะเก็บบรรยากาศบริเวณรอบๆเขื่อนหลังจากที่ถ้าได้ขึ้นไปนั่งบนเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอไปกันเลยนะคะ และแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงคิวเราแล้วนะคะ เราก็จะเดินขึ้นบนเรือแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นด้านล่างนะคะ จะมีร้านอาหารนะคะ ทานอาหารสั่งอาหารทานได้ เครื่องดื่มทานได้เนาะ แต่ออยเลือกที่จะอยู่ด้านบนนะคะ ขึ้นไปอยู่ชั้นสองของบนเรือนะคะ เพราะว่าอยากจะเก็บบรรยากาศนะคะ บริเวณรอบๆเขื่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ด้านบน เราก็จะสามารถมองเห็นได้ชัดมากกว่าเนาะ เพราะว่าด้านล่างมันก็จะติด กระจกนะคะ ก็จะไม่ เขาเรียก มันไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะในการถ่าย นะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ก็นี่ขนาดว่าอยู่ด้านบนก็ด้วยความเกรงใจนะคะ ก็ไม่อยากจะแพลนกล้องนะคะ ไปโดน ผู้โดยสารท่านอื่นเนาะ นักท่องเที่ยวท่านอื่นๆนะ อันนี้ออยก็จะถ่ายในระยะไกลนะ ก็จะเห็นเรือเล็กนะคะ ก็จะมีคนพายเรือเล็กด้วยนะคะ ก็จะเห็นเป็นระยะระยะเรื่อยๆนะคะ แต่บางทีออยก็จะต้องแพลนกล้องไปทางอื่นเนาะ ก็จะให้ติดมาน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็บางจุดเนี่ยก็จะมีเอ่อ เอ่อบาง บางทีบางจุดจะมีเห็นบางคนนะนอนอาบแดดอยู่ก็มีนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาจะชอบกันมากนะคะ มีแสงแดด เอ่อ ประมาณสัก ยี่สิบองศาเนาะ มันก็จะเป็นไม่ ไม่ ไม่ร้อนมากนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าอบอุ่นเขาก็จะนอนอาบแดดกันนะคะ แต่ว่าออยก็จะแพลนนะคะ เอากล้องหนีนะคะ เราไม่อยากไป เอ่อ ก้าวก่ายเขาเนาะ มาก็จะแพลนให้ชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ เพราะว่า อืม นั่งเรือไปเนี่ยก็รู้สึกว่า โอ้ย มัน มัน เอิบอิ่มเนาะ ถ้าจะเปรียบเป็นพูดเป็นภาษาบ้านๆของเรามันอิ่มเอมนะคะ ออยก็นั่งไปเรื่อยนะคะ ชมวิวทิวทัศน์นะคะ จนไม่มีเวลาจะ สั่งเอาหงอาหารกินหรอกค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาเก็บภาพสวยๆนะคะ ก็ดื่มน้ำธรรมดาก็พอแล้ว <laughs> เพราะว่าเสียสละอยากจะได้ภาพนะคะ เนี่ยพูดให้ตัวเองดูดีดูดีเนาะ ก็ยอมเสียสละว่าอย่างนั้นเถอะ โอ้ยเนาะ เออ เห็นไหมคะ ก็จะเห็นเรือเล็กนะคะ บาง บาง เอ่อ บางจุดนะคะ จะเห็น เอ่อ เรือเล็กนะคะ ไปตกปลาด้วยนะคะ แล้วก็ขณะที่ออยนั่งอยู่บนเรือเนี่ย ออยก็เห็นปลาแหวกว่ายในน้ำด้วยนะ น้ำมันค่อนข้างที่จะใสมองเห็นตัวปลา แต่เวลาในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ออยบอกว่าเห็นก็คงจะเห็นนั่นเองเนาะ เออ ออยบรรยายให้ฟังก็ได้ แล้วก็ เอ่อ เวลาที่ เอ่อ เราเห็นเขาเนี่ยเหมือนกับเขาก็รู้นะ เขาก็โหยแหวกว่ายนะคะ นี่แหละก็คือธรรมชาตินะ เห็นแล้วก็เออ แต่เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขาเนี่ย ก็คงจะได้เป็น เอ่อ พูดเป็นภาษาคนได้ก็คงจะทักทายเรา เห็นไหมคะเนี่ยมีคนนอนอาบแดดด้วยนะ ที่มองไปแล้วเห็นสีขาวนั่นน่ะ ก็คือคนนะคะ เอ่อ มานอนอาบแดดกันนะคะ ฝรั่งเขาก็ค่อนข้างที่จะชอบนะ บรรยากาศในช่วงนี้เนาะ เพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนฤดูกาลนะคะ ตอนนี้ก็แบบรีบเก็บเกี่ยวกันให้เต็มที่เลยเนาะ แล้วก็ เอ่อ ขณะที่เรานั่งเรือไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เราก็ได้เห็น เอ่ ธรรมชาติแต่ละที่เนี่ยนะคะ มัน มัน มันมีความสวย มันมีเสน่ห์นะคะ ก็ออยก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ คือบางทีออยถ่ายมามันอาจจะ ไม่ได้เหมือนในทั้งหมดที่ออยเห็นก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะซูมแล้วก็แพลนกล้องไปได้ไม่ ไม่ทั่วเนาะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามันไปเห็นโดนแขนคนอะไรนิดๆหน่อยๆ ออยก็ต้องรีบ รีบแพลนกล้องหนีทันทีเลยนะคะ ออยก็เกรงใจนะคะ อ่า สิ่งหนึ่งก็คือความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีใช่ไหมคะ เออ เพราะว่าตัว ตัวผู้โดยสารนะ ตัวนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆก็น่ารักนะคะ เขาก็จะชมวิวของเขาไปนะคะ ยิ่งเขาเห็นเราถ่าย เอ่อ วิดีโออะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะ เอ่อ เหมือนกับว่าเขาก็ให้เกียรติเราอะนะคะ เขาก็ไม่พูดส่งเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ออยรู้สึกว่าประทับใจนะ เวลาเรา เอ่อ ไปเจอคนแบบ เออ ที่มีความนิสัยน่ารักก็คือ respect นะคะ ให้เกียรติเรา เราก็ยิ่งต้องให้เกียรติเขาเนาะ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาได้เท่าที่สามารถจริงๆนะคะ ออยก็หวังว่าเนาะทุกคนคงจะ <laughs> มองเห็นความสวยของธรรมชาติร่วมกับออยก็แล้วกันเนาะ เออ ก็เห็นไหมคะ แม่น้ำก็ไหลไปเรื่อยเนาะ ก็เหมือนกับชีวิตคนเราเนาะ ก็ เอ่อ นับวันก็นะคะ <laughs> ก็เรียกอะไร อายุก็เพิ่มมากขึ้นใช่ไหม น้ำก็ไหลไปเรื่อยเหมือนกัน สายน้ำไม่มีวันไหลย้อนกลับเห็นไหม มองไปด้านนู้นน่ะ อืม แต่มันอาจจะเป็นช่วงบางทีมัน มันแดด เอ่อ มันย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ ประมาณนั้น ออยคิดว่าเพราะว่ามันเป็นช่วง เอ่อ เวลา เอ่อ น่าจะประมาณบ่าย บ่ายสาม บ่ายสี่โมงเนาะ มันก็จะ ก็เลยอาจจะบางมุมอาจจะดูเหมือนมืดๆเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะ เอ่อ เป็นบรรยากาศที่สวยนะคะ เห็นไหมคะ เรือเล็กนะคะ ไปอีกแล้วนะคะ ก็จะมีน้องหมานั่งไปบนเรือด้วยก็มีนะคะ บางลำเนาะ ล่ะมองเห็นแล้วก็รู้สึกว่า เออ ชื่นตาชื่นใจไปด้วยนะคะ <laughs> ก็ในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไร เอ่อ พิเศษมากมาย แต่สิ่งที่พิเศษสุดก็คือธรรมชาตินั่นเองนะคะ ออยก็อยากให้ทุกคนได้สัมผัสธรรมชาติสวยๆกับออยนะคะ ก็มองคิดว่ามันสวย เราก็จะเห็นมันสวยท้องฟ้ารู้สึกว่าปลอดโปร่งมากนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ อาจจะโดนบรรยากาศบังเอิญย้อนแสงนะคะ มองไปตรงนั้นก็คือสะพานนั่นเองนะคะ เอ่อ แล้วก็ที่มองเห็นอีกนะคะ ตึกหลังนั้นก็คือเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านนี้ก็ค่อนข้างอร่อยนะคะ ออยก็ไปชิมมาแล้วนะคะ ก็เลย อ่า กล้าพูดให้เขาได้หน่อยว่าอร่อยนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ เรือเล็กสนุกสนานกันใหญ่เลยนะ บางคนก็ไปกับคู่รัก บางคนก็ไปกับกลุ่มเพื่อนนะคะ แต่ว่าออยจะไม่ได้แพลนไปให้เห็นทุก ลำหรือว่า อิริยาบถอะไรมากมายเนาะเราก็แพลนไกลๆนะคะเพราะว่าเรา อย่างที่บอกเนาะเราก็ต้องให้เกียรติเขา นะคะเราอยากให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องให้เกียรติเขาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะอายจังเลยเนาะมันรู้สึกว่ามันมืดไปนะเนี่ยหลังจากที่ <laughs> แต่ตอนที่เราถ่ายเราคิดว่าเออมันมันมันได้บรรยากาศดีนะมันแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเวลาอย่างว่าแหละเนาะมันจะใกล้พลบค่ำอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยอาจจะมีบางมุมที่เหมือนกับจะย้อนแสงนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ขอให้สูดอากาศดีๆนะคะให้เต็มปอดร่วมกันกับออยก็แล้วกันนะคะลืมบอกไปเรือลำที่ออยนั่งเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เป็นเรือสำราญขนาดใหญ่โตอะไรนะคะเป็นเรือขนาดกลางนะคะก็เป็นเรือที่เราแค่ไปนั่งกินลมชมวิวนะคะบริเวณรอบๆเขื่อนเท่านั้นเองเนาะก็สามารถ บรรจุคนได้ สองร้อยห้าสิบมั้งถ้าออยจำไม่ผิดนะคะก็ เรียกได้ว่าก็ก็ไม่ได้เต็มด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเขาจะต้องเอ่อจำกัดเนาะเราก็รู้กันอยู่นะคะว่า ยิงวิบวับอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะต้องให้เว้นระยะใช่ไหมคะ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งนะคะความประทับใจเนาะก็ได้สูดบรรยากาศดีๆนั่นแหละนี่แหละขนาดของเรือนะคะ เรือก็ลำขนาดนี้นะคะแล้วก็เอ่อเราใช้เวลาในการนั่งบนเรือกินลมชมวิวไปเนี่ยก็น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ น่าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะโดยประมาณเนาะ ก็ถือได้ว่า เป็นอีก หนึ่งกิจกรรมที่ตัวเองก็ชอบแล้วก็เลยอยากจะ มาแบ่งปันนะคะอยากจะเอาบรรยากาศนะมาฝากนี่แหละค่ะก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขนะคะกับการรับชม คลิปนี้ร่วมกันกับออยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าชอบนะคะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับ อาร์ แอล Channel ด้วยนะคะและหวังว่าเราจะได้ พบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปนะคะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ